วันที่แสนสดใส เหตุการณ์เกิดขึ้น ณ บริษัทกวางการลงทุน ที่ทำธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตท่อส่งน้ำมันออกไปขายยังต่างประเทศ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บริษัทกวางการลงทุนครับ
เฮ้อ เมื่อไหร่เราจะรวยกะเค้าบ้างนะ สงสัยงวดนี้คงต้องเล่นหนักหนักหน่อย จะได้รวยไวไว
เฮ้ยทำงานทำงาน เพ้อฝันอยู่ได้
ขณะที่พนักงานกำลังทำงานตามหน้าที่ของตัวเอง ก็มีเสียงดังโครม พร้อมเสียงโวยวายเกิดขึ้น
โอ๊ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หลังจากรถพยาบาลพาตัวผู้บาดเจ็บออกไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นหรอ ช่างซ่อมเค้าปีนบันไดแล้วปีนพลาดเลยตกลงมา หัวฟาดพื้นอย่างจังเลย
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ อาการหนักมาก เพราะเค้าไม่ได้ใส่หมวกนิรภัยเลย หัวก็เลยฟาดพื้นอย่างจัง
โอ้ยทำงานเสี่ยงอันตรายแบบนี้ ชักไม่อยากทำงานต่อไปแล้วแฮะ ขอไปลาออกดีกว่า
เดือนนี้ยอดการผลิตของเราตกลงมาก เนื่องจากพนักงานของเราหมดกำลังใจในการทำงาน เพราะพวกเขากลัวการเกิดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติงาน เหมือนกับรายล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ค่ะ พวกเราควรจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีคะ
ผมไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติงานแบบนี้ขึ้นอีก ดังนั้นผมขอมอบหมายให้มิสเตอร์ safety เข้ามาดูแลและจัดการเรื่องนี้ครับ
เราจะต้องหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพในการทำงานของพนักงานบริษัททุกคน พนักงานคนหนึ่งทำงานโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน อีกทั้งยังอยู่ในสภาพมึนเมา
จะให้มาใส่หมวกเซฟตง safety อะไรกันตอนนี้ ทำงานมา10 กว่าปีแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮ่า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 
สักพักก็มีท่อนเหล็กจากด้านบนตกลงใส่หัวเขาเข้าอย่างจัง
โอ้ย
สงสัยเราต้องหางานใหม่กันแล้วล่ะพวกเรา ที่นี่มันมีอาถรรพ์
ทำไมเกิดอุบัติเหตุบ่อยจังนะ แปลกจริงๆ อ๋อ คงเป็นเพราะพนักงานขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยในการทำงานนี่เอง
หลังจากนั้น มิสเตอร์ safety ก็เริ่มจัดการฝึกอบรมพนักงาน เพื่ออธิบายว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าพวกเราประมาท เราจะต้องหาทางป้องกันเอาไว้ก่อน และรณรงค์ให้มีการใส่อุปกรณ์ป้องกันอย่างจริงจัง
พวกเรามาทำความรู้จักกับหน้าที่ของอุปกรณ์ safety เบื้องต้นกันหน่อยครับเพื่อนๆ
หมวก safety ทำหน้าที่ปกป้องศีรษะ ป้องกันศีรษะของเรา หากมีของแข็งตกหรือมากระทบศีรษะ ถุงมือ safety เป็นอุปกรณ์ป้องกันของมีคม และช่วยหยิบหรือจับสิ่งของที่สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้ แว่นตา คืออุปกรณ์ที่ปกป้องสายตาเราจากฝุ่น เหล็ก อิฐ หิน ปูน ทราย และอุปกรณ์นิวเคลียร์ทุกชนิด สุดท้ายเป็นรองเท้าใช้ป้องกันเท้าของพวกเราจากการเตะ สะดุด หรือการถูกของหนักมาทับเท้าเรา แค่เพียงเรามีอุปกรณ์เบื้องต้นเหล่านี้ เราก็สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้เยอะเลยล่ะครับเพื่อนๆ
เราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันเพื่อตัวเราเองนะจ๊ะพี่จ๋า
ครับน้อง พี่จะทำตามที่น้องบอกทุกอย่างเลย
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พนักงานก็เข้าใจและให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี จนสามารถลดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติงานได้มาก เพราะพนักงานได้รับการฝึกอบรมและได้ความรู้ที่ถูกต้องจากมิสเตอร์ safety ทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย บรรดาพนักงานสามารถทำงานได้อย่างสบายใจ ส่งผลให้ยอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้น เพิ่มกำลังการผลิตและส่งออกสินค้าอย่างต่อเนื่อง สร้างกำไรให้บริษัทจนเป็นที่พอใจของท่านประธาน เพราะบริษัทมีกำไรมากขึ้น ท่านประธานจึงได้ตอบแทนพนักงานด้วยการปรับเงินเดือนให้พนักงานกันทุกคน
ปีนี้บริษัทเราสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้น เพราะพนักงานทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมจึงขอปรับเงินเดือนให้กับพนักงานทุกคนครับ
วันต่อมา พนักงานทุกคนกำลังทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนการปฏิบัติงานตามที่ได้รับการอบรมมา
เอาล่ะพวกเรามาตรวจเช็คอุปกรณ์ safety กันเถอะ ถุงมือ safety
มีครับ
แว่นตา safety
มีครับ
หมวก safety
มีครับ
รองเท้า safety
มีครับ
โอเคดีมาก พร้อมปฏิบัติงานได้ ลุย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 
ก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง ต้องไม่ลืมคำว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ